ให้ร่างกายสดชื่นมันก็ผ่อนคลายขึ้นนะ ผมว่าอีกไม่ไกลแล้วแหละ ถ้าถึงสายน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงที่ของเจ้าจุกละ ไม่ใช่กุมาร อันนี้ผมก็ยังแค่เดาไว้นะว่ามันจะคิดแบบผมหรือเปล่า เดี๋ยวทำการนั่งรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อนลุง ลุง
เอ็งหาใคร
คน
เอ็งหา
ลุงเป็นใครเนี่ย
กูมาหาไอ้หนูคนเนี้ย ฮะ
อ้าว
กินอะไรเนี่ย มันเอาทิ้งไปขว้างหมดเลยเนี่ย
อันนี้ ของลุงที่ลุงหามาได้ใช่ไหม เหมือนมัน
เฮ้ย
มันไปเอามาได้แล้วมันเอามาทิ้งเรี่ยราดแบบเนี้ยลุง
ใช่ มันกวนประสาทกู
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิกิตพาไปเรื่อยนะครับ ทุกคนครับ วันนี้ผมจะขึ้นมาหาเจ้าจุกหรือกุมารอีกครั้งนะ ผมจะมาหาความจริงให้ได้ว่า วันที่แล้วที่ผมขึ้นมากับพี่แฝดอ่ะ มันเป็นเสียงอะไร และเจ้าจุกอ่ะ มันเป็นคนหรือเป็นกุมารกันแน่นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาความจริงให้ได้ว่าเจ้าจุกเป็นคนหรือผีนะ เดี๋ยวฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ทุกคนครับ ฝากพี่ๆทุกคนเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มเดินทางอีกแล้วนะ จากเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะ ผมว่าอีกไม่ไกลละที่จะถึงที่ของเจ้าจุก เดี๋ยวผมก็ วันนี้ผมมาอีกทางหนึ่งนะ ผมไม่ได้มาทางเดียวกับพี่แฝด ผมก็พอจะทราบเส้นทางแล้วนิดหน่อยทางลัดนะ ผมเริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้ว ผมว่าอีกไม่ไกลที่จะถึงสายน้ำแล้ว เดี๋ยวถ้าถึงสายน้ำ ผมจะพักล้างหน้าล้างตากินน้ำก่อน เพราะเดินทางมาไกลละ น้ำก็หมดไปละ เดี๋ยว ถ้าถึง สายน้ำเดี๋ยวผมถ่ายพวก พี่ๆทุกคนดูอีกทีนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเดินทางรีบไป หาสายน้ำนั้นก่อน นะ ไปทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสายน้ำแล้วนะ ผมจะบอกทุกคนว่าตอนเนี้ย สายน้ำที่ผมมารอบที่แล้วอ่ะ มันแห้งมากเลยนะ แบบ แห้งจัดเลยอ่ะ จากรอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ย มันเยอะกว่านี้นะ ดู ตอนนี้เหมือนกำลังจะทยอยแห้งนะ ไม่เป็นไร พอล้างหน้าล้างตาให้เรา ชื่นใจก็พอนะ มาเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องให้พี่ๆดูเลย ผมว่าหา น้ำที่มันใสที่สุดเลยนะ แบบไม่มีอะไร มากองไว้ตรง ที่มันเป็นแอ่งนะ เดินทางมาไกลพอ มาล้างเนื้อล้างตัวเนี่ย ให้ร่างกายสดชื่นมันก็ ผ่อนคลายขึ้นนะ ผมว่าอีกไม่ไกลแล้วแหละ ถ้าถึงสายน้ำเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงที่ของเจ้าจุกละ สดชื่น ไป เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เริ่มเดินทางกันต่อเลย ไปทุกคน เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ดูไปเลย เนี่ยถ้าข้ามน้ำใส่เนี้ยมานะ ผมว่า อีกไม่ไกลละ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่ๆดูเลย นี่ก็ เดินทางมาแล้วนะ ผมก็ จะมาหาความจริงนะ ที่ วันนั้นที่ผมได้ยินเสียงอะ เสียงใครไม่รู้ตะโกนออกมา และอยู่ๆเจ้าจุกได้ยินเสียงที่ตะโกนออกมา แล้วก็วิ่งหายตัวไปเลย เรียกก็ไม่กลับมานะ ไปพี่ๆ เดี๋ยว จะถึงละ พอผมเห็นต้นไม้ที่มี รอยหมีขีดข่วนไว้ละ นี่นะ ที่ต้นไม้ที่ผมบอกที่มีร่องรอยของหมีหรือตัวอะไรไม่รู้มา ข่วนเพื่อจะเอาอะไรบางอย่าง บนต้นไม้ต้นนี้นะ เข้ามาปุ๊บกิ่งไม้ก็หล่นเลย เดี๋ยว นี่นะที่เจอเจ้าจุกประจำ ต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวผม ลองเรียกดูนะว่าจะเจอเจ้าจุกจะออกมาหรือเปล่า พยายาม หาดูหามองมันก่อนนะ จุกเอ้ย จุก อยู่หรือเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับนะ จุก พี่มาเที่ยวหา อยู่หรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีเสียงตอบรับ นี่ก็ต้นไม้ที่ เจ้าจุก ปีนเล่นประจำนะ แต่วันนี้เงียบ สนิท ปกติถ้าเจ้าจุกเห็นเราเนี่ย เจ้าจุกจะทักทายจับ หัวล้อใส่แล้วนะตอนมาถึง แต่วันนี้ เงียบไปหมดเลย แม้แต่เสียงหัวเราะที่เคยมา จะทักทายกันก็ไม่ได้ยินนะ จู่ๆลมก็พัดมานะพี่ๆ เดี๋ยวผมขอ นั่งรอเจ้าจุกก่อนละกันเดี๋ยวนั่ง รอนี้ก่อน ทุกคนครับเดี๋ยวผม จะทำการนั่งรอมันก่อนนะว่ามันจะออกมาให้เราเห็นหรือเปล่าหรือ ที่มันไม่ออกมาเนี่ย มันจะคิดว่าเรารู้ความจริงหรือเปล่าว่า มันไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่กุมาร อันนี้ผมก็ยัง แค่เดาไว้นะว่ามันจะคิดแบบผมหรือเปล่า เดี๋ยวทำการนั่ง รอ แล้วก็นั่งพักไปในตัวด้วยเลยนะ ผมจะนั่งรอจนกว่าจะออกมานะถ้าไม่ออกมาผมก็จะรอไปเรื่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะรอฟังก็คือ เสียงไอ้คนนั้นน่ะที่ผมได้ยินกับ พี่แฝดนะ ที่มันทำให้เจ้าจุกวิ่งกระเจิงไปเลย อยู่เสียงนั้นก็ตะโกนขึ้นมาปุ๊บเจ้าจุกนี้วิ่ง ไม่คิดชีวิตเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเจ้าจุกออกมาไอ้คนนั้นน่ะที่มันตะโกนเสียงออกมาก็ น่าจะออกมาด้วย เราจะได้รู้ความจริงไปเลยว่า มันคืออะไรกันแน่ และมันต้องการอะไรถึง มาด่าเจ้าจุกมาตะโกนด่าเจ้าจุกนะ เดี๋ยวผมก็พยายามหาดูรอบๆด้วยนะ เผื่อ มีอะไรมาแบบไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวผมจะลองตะโกนเรียกเจ้าจุกดูอีกรอบว่า มันจะออกมาหรือเปล่า จุก
หมาใคร
จุก
ฮะ ไอ้หมาใคร
เฮ้ย ไหนพวกเนี้ย เดี๋ยวก่อนลุง
ไอ้หมาใคร
คน
ไอ้หมาใคร
ผมมาหา เด็กคนหนึ่งครับ เหมือนลุงพะวงอะไรอยู่ข้างหลังนะ แล้วลุงเป็นใครเนี่ยลุง
ฮะ
ลุงเป็นใครเนี่ย
กูมาหาไอ้หนูคนเนี้ย ฮะมึงเจอไหม
ผมน้องใครนะลุง
ไอ้น้องคนเนี้ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันชอบมาเนี่ย ฮะมึงเจอมันไหม
ลุง ผมว่า ลุงเป็น ใครกันแน่ทำไมถือกระทรงกระสอบพกนงพกหน้ามา
กูหาของกินของกูกูหาของป่า กูถามมึงเจอมันไหม
ผม ไม่เจอครับ
เนี่ยมันเอาของกูหมดเลย
ผม ใช่ เด็กที่ไม่ใส่เสื้อป่ะลุง
นี่แหละนี่แหละ
ที่ชอบอยู่ตามต้นไม้ปีนต้นไม้เล่นน่ะ
เนี่ยมันชอบปีนตรงนี้มันชอบ เนี่ย
เป็นกุมารนะลุง
มันเอาของกู
เด็กมัน
กูหา ของของกูเนี่ย กูจะไปให้ลูกเมียกูกิน
เป็นกุมารนะลุง เด็กคนนั้น
มึงอย่าไปลงเชื่อ มันไม่ใช่กุมารเด็กมันหลอกลวง
ใช่เหรอ
ไอ้หนูน้อยหลอกลวง
เด็กเลี้ยงแกะอย่างเงี้ยเหรอลุง
เออเนี่ย มันชอบอยู่ตรงนี้
แล้ววันนั้นที่ผมมาได้ยินเสียงที่เจอเด็กคนนั้นน่ะเป็นเสียงลุงใช่ไหมที่ลุงตะโกนน่ะ
คนก็มา มันเอาของกูมา
อ้าว
ของกินกู ของใช้กู มันเอามาทิ้งขว้างหมดเลยไอเด็กห่าเนี่ย
งานเข้าละ สรุปแล้วเด็กที่ลุงตามหามันคือไอ้จุก มันบอกมันชื่อจุก ใช่ไหมลุง
ไม่รู้มันชื่ออะไร
วันนั้นที่ลุงตะโกนเรียกอ่ะ
มันเอาของกูหมดเลย เฮ้ย กูจะกินอะไรเนี่ยมันเอาทิ้งไม่ขว้างหมดเลยเนี่ย
อ้าว อันนี้ ของลุงที่ลุงหามาได้ใช่ไหม
เออ เฮ้ย
อ้าว มัน เด็กคนนั้นมันเอาของลุงไปกี่รอบละ
หลายครั้ง แต่ครั้งนี้กูทนไม่ไหวจริงๆมันทำเกินไป
ปกติพวกผมขึ้นมาเนี่ยผมก็เอาน้ำมาให้มันกินนะผมก็คิดว่ามันเป็นกุมาร
ไม่ใช่กุมาร มันชอบทำตัวเหมือนพวกกุมารให้โชค จริงๆมันไม่ใช่กุมาร มันเด็กเล่ร่อนในป่านี่แหละ
เจ้าจุกเอ้ย
พ่อแม่มันไม่เอามันดื้อ มึงเจอมันไหม
ผมก็มาหาเนี่ยผมไม่เจอตั้งแต่วันนั้นที่ผมขึ้นมาหามันแล้วได้ยินเสียงลุงอ่ะที่ลุงตะโกนหามันอ่ะ หลังจากวันนั้น จนถึงวันเนี้ยที่ผมขึ้นมาหามันผมไม่เจอมันอีกเลย
มึงเจอไหมมึงจัดการมันแทนกูด้วย
ได้เดี๋ยวผมจะสั่งสอนมันเองลุง
ดื้อ มันเอากูไปทิ้ง ไปขว้างกูหาแทบตาย
เจ้าจุกนี้โอ้โหสุดยอดเลย ผมก็คิดว่ามันเป็นกุมารมาตลอดนะ
ไม่ใช่กุมาร มันเด็กในป่า
พอพวกผมขึ้นมาพวกผม เอาของมาให้มันกินอ่ะพวกน้ำดงน้ำแดงก็คิดว่ามันเป็นกุมาร
ไม่ใช่กุมาร
โห เด็กคนนี้แสบจริงๆเลย แล้วลุง ต้องการอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวถ้าผมขึ้นมาผมจะนำมาให้
ไม่ต้องการอย่างนั้นแหละ กูโกรธแค้น
ลุงจะไปโกรธเด็ก เลยนะ เดี๋ยว ผมเจอมันเดี๋ยวผมจะสั่งสอนมันเอง
จริงๆมันทำกับกู มันทิ้งของกูเลื่อนลาก กูหามาตั้งแทบตายกว่ากูจะได้มา อาหารกู ของกู
เหมือน
เฮ้ย
มันไปเอามาได้แล้วมันเอามาทิ้งเรี่ยราดแบบนี้อะลุง
ใช่ มันกวนประสาทกู
แล้วมันมีปมแค้นอะไรกับลุงไหม
กูไม่รู้ กูไม่ทำหาอะไรให้มัน
เด็กห่า ไอ้จุกเอ้ย ทำกับลุงเขาได้ไง ลุงเขาต้องเลี้ยงครอบครัวเขา มึงมาทำแบบนี้กับเขา
เฮ้ย
ถ้าผมไม่ได้ลุงเนี่ย ผมก็คงจะคิดตลอดเลยนะว่า
มึงจำไว้เลย
เจ้าจุกอะเป็นกุมาร
อย่าไปเชื่อมัน ไอ้หนูคนเนี้ยนิสัยไม่ดีมันดื้อ
เดี๋ยวผมจะนำเรื่องเนี้ยไปแจ้งกับพี่ชายผมด้วยอีก2คน
เออดี
ว่าไอ้จุกอะมันไม่ใช่กุมารนะ มันเป็นแค่เด็กเล่ร่อนในป่าหาของกิน ทำตัวเหมือนพวกกุมารนะ
อันนี้มันก็ไปไหนกูก็ไม่รู้
ผมก็มาตามหามันเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เจอวี่แววร่องรอยของมันเลยนะ
มันรู้มาก มันรู้ว่ามันโดนจับได้ มันก็ไม่กลับมา
แล้วบ้านลุงอยู่ไหนลุง
เสียงมึงได้ยินเสียงไหม
อ๋อ เป็นหมู่บ้านใช่ไหมหรือว่า
ไม่ต้องรู้หรอก
ได้ลุงผมไม่
นะ
นี่ก็ได้ ถ้าลุงอยากได้อะไรเพิ่มอ่ะลุง บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมจะเอาของมาไว้ให้ลุงที่นี่
เออ
ลุงขาดเหลืออะไรอ่ะ แต่ลุงไม่ได้เป็นคนร้ายใช่ป่ะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในป่า
แล้วกูกลัวร้ายกูตีมึงไปแล้ว มึงบ้าเปล่า
ใช่ใช่
ฮะ พูดอะไรงั้น
ครับลุงผมก็ กลัวนิดหน่อยนะ ก็ระแวงระแวงไงเพื่อป้องกันตัว
จะไปหาน้อยคนนี้ให้เจอ
ลุงจะไปแล้วเหรอลุง
จะหาตัวมาให้เจอ
ได้ครับลุงลุงไปดีๆนะ ทุกคน ตอนนี้ คุณลุงเขาก็จะไปตามหาจุกต่อนะ ไปเดี๋ยวปล่อยลุงเขาไปตามหาเดี๋ยวผมก็ได้รู้ละเดี๋ยวผม นำเรื่องนี้ไปบอกพี่แฟด ทุกคนเดี๋ยวผม ขอรอดูมันก่อนว่ามันจะออกมาหรือเปล่า ทุกคนครับ หลังจากที่ผมนั่งรอมันมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมก็ไม่เห็นที่มันจะออกมานะ ผมว่ามันน่าจะรู้ความจริงแล้วแหละที่ผมรู้ หรือไม่ก็ มันอาจแอบฟังแอบดูเราอยู่ ยังไงผมต้องขึ้นมาจัดการมันให้ได้เลยนะ มันแบบ หัวหมอมากเลยหัวหมอกับผมกับพี่ผมมาก และอีกอย่าง ผมก็สงสารลุงนะหาของมาได้แล้วอะดูกระสอบที่ลุงเขา เก็บของไว้ดิ ไปแอบขโมยของเขามานะและ ทำลายกระสอบเขาทิ้งเนี่ย มันแสบมากจุกเนี่ย ลุงเขาก็ ไปตามหาไอ้จุกอยู่นะ เหมือนลุงเขาจะ จัดการมันให้ได้เลย ผมก็ ยังไงเรื่องเนี้ย ผมไม่ปล่อยแน่ ผมจะกลับมา และชวนพี่แฝดมาด้วย มาจัดการมัน หลอกพวกผมสามคนว่าเป็นกุมารจะให้ชงให้โชค และก็ให้นำของเล่นนำน้ำมาถวายมันมาให้มันกิน กลับ รู้ความจริงวันนี้ก็คือมันไม่ใช่กุมาร มันเป็นแค่เด็กทั่วไปนะ เดี๋ยว ผมอะ ลุงเขาไม่ได้ขอนะ แต่ผม จะนำของมาให้ลุงเขาเอง ในลุงเขามาบอก ใน ฐานะที่ลุงเขามาบอกความจริงเราว่า ไอ้จุกอะมันไม่ใช่กุมาร มันเป็นแค่ เด็กเร่ร่อนที่อยู่ในป่าเพราะแม่ไม่เอา เพราะว่า มันดื้อมันแสบ ไล่คนนั้นคนนี้ไปทั่วนะ เดี๋ยว ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะ ทุกคนครับ เดี๋ยว ผมขอปิดคลิปนี้และ ขอกลับบ้านนำเรื่องเนี้ยที่ผมได้มารู้ความจริงเกี่ยวกับไอ้จุกไปบอกให้พี่แฟดฟังว่า ไม่ต้องไปให้ของอะไรมันละ เราคอยจับตาดูมันก็พอว่า มันจะไปเอาของใครอีกหรือเปล่านะ ไปครับทุกคนผมขอปิดคลิปแล้วนะ สวัสดีครับ